สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา jaew ค่
jaew ค่ะ
โอ้ยพวกเราวันนี้หล่อจัง
ะ
ฮะ
เลย
พวกเรา
พวกเรายังไงคะ
พวกเรา
พวกเราอะ
ครับ
เอาเหรอคะ
สวยแต่นิวเนี่ยหล่อมากนะคะวันนี้เป็นอีกหนึ่งหนุ่ม
ว้าวนะคะ
M Thailand ที่วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวการท่องเที่ยวกับ
ค่ะ
jaew
ใช่ค่ะ
กับพวกพี่
น้องนิวจิรวัฒน์
ค่ะ
ใช่ครับต้องฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆด้วยนะครับ
ๆน่า ได้ครับ
นี่ค่ะฝากเนื้อฝากตัว
ครับผม
แล้วหัวใจฝากไหมหัวใจ
ด้วย
ฝากได้ครับมีสี่ห้องสี่คนพอดีเลย
โอ้
ว้าว
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ได้อย่างใจนะเนี่ยคนเนี้ย
นะอ่ะนอกจากจะได้เจอกับน้องนิววันนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
จ้ะ
จะพาคุณผู้ชมแล้วน้องนิวนะคะไปชมพระอาทิตย์ขึ้นค่ะโอ้คงโรแมน
ครับผม
อุ้ย
ติกน่าดูเลยนะคะที่ผาชนะใดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก่อนจะไปเนาะเดี๋ยวไม่มีแรงชมพระอาทิตย์เนาะเพราะกว่าจะปีนผาได้นะคะไปกินกันก่อนดีกว่าค่ะวันนี้พากินก๋วยเตี๋ยวพันเส้นส่วนช่วงพารวยวันนี้ทุเรียนที่ไม่มีกลิ่นจะทำให้เรารวยเดี๋ยวติดตามนะคะช่วงพารวยค่ะ
อืม
ค่ะส่วนเอส
ใช่
เอ็ม เอส นะคะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวและที่สำคัญก็คือให้กำลังใจน้องนิว
ใช่ครับให้กำลังใจนิวได้นะครับส่ง
ใช่ค่ะ
เอสเอ็ม
ค่ะ
เอส มาที่ สี่แปดสามแปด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  นะครับผมครับผม
ค่ะ
นี่พวกเราจะฝึกให้น้องเนี่ยพูดเบอร์ เอส เอ็ม เอส เนี่ย
แปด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 
จะดูว่าใครไปไหว
น้องตั้มน้องตั้มนี่
ดูนิวคล่องสุด
สับสนไปแล้ว เออนิวดูสงบสุดแล้วล่ะค่ะ
ดูสงบสุดอ่ะเรา
ครับผม
นะ
พักกันก่อนค่ะเดี๋ยวกลับมามาดูนิวแล้วก็พวกเราพาเที่ยวพากินกันค่ะ
ค่ะ
ครับ
ข่าวแรกค่ะชวนผู้ชมไปเที่ยวงานประเพณีชักพระนะคะเพราะว่าจะเข้าสู่หน้าฝนกันแล้วชักพระเนี่ยมีจัดขึ้นหลายจังหวัดค่ะแต่ว่าวันนี้ดาวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่จังหวัดลพบุรีกันค่ะ วันนี้พามาเมืองลพบุรีนะคะมีงานประเพณีชักพระเหมือนกันค่ะเป็นงานโบราณที่จัดมากว่าร้อยปีแล้ว จัดขึ้นในสองอำเภอของลพบุรีซึ่งเราน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วก็คือท่าวุ้งกับบ้านหมี่
จ้ะ
นะคะจัดขึ้นในวันที่สิบสี่ช่วงสิบสี่ค่ำเดือนหกนะคะปีนี้เนี่ยตรงกับวันที่สี่พฤษภาคม ถามว่าทำไมต้องจัดขึ้นในช่วงนี้เพราะเป็นกุศโลบายค่ะสมัยก่อนอาจจะไม่มีปฏิทินหรือว่าไม่ได้เป็นต่างแบบต่างคนต่างอยู่ชาวบ้านเขาอยู่กันเป็นชุมชน เขาก็บอกให้รู้กันว่าถ้ามีประเพณีชักพระก็คือเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะเพื่อนบ้านเตรียมตัวทำนาเตรียมตัวกันให้ดีเพราะว่าถ้าเกิดช้ากว่านี้เนี่ยน้ำจะมาข้าวจะเสียหายได้เตรียมตัวเพาะปลูกกันได้นี่คือความน่ารักที่อยู่กันแบบพึ่งพาอาศัยกันของคนในสมัยโบราณนะคะปัจจุบันก็ยังคงอนุรักษ์เอาไว้
ค่ะ
ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะสัญจรกันทางบกแล้วใช้ถนนแต่ว่าประเพณีชักพระก็ยังอนุรักษ์เอาไว้อยู่ เขาก็จะอัญเชิญนะคะพระศรีอริยเมตไตรที่เราเห็นอยู่นี้ค่ะ ลงเรือแล้วก็แห่ไปตามลำน้ำบางขามนะคะซึ่งเขาจะอัญเชิญพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยขึ้นบนบุษบกหรือว่าชาวบ้านภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าจระเข้
ค่ะ
อ๋อ
อัญเชิญขึ้นบนจระเข้จระเข้นี่ก็คือทำจากไม้ไม่มีลูกล้อค่ะแล้วก็ชักลากด้วยคน ระยะทางการชักลากพระเขาถึงเรียกว่าชักพระ
ค่ะ
นะก็คือชักลากไปเนี่ยจากวัดไลนะคะบนไปบนถนนสายท่าโขลงบ้านหมี่เป็นระยะทางกว่าสิบกิโลเมตรทั้งไปแล้วกลับ และที่น่ารักก็คือชาวบ้านเนี่ยก็จะออกมาสรงน้ำพระศรีอริยเมตไตร เพราะเขาถือว่าเป็นหนึ่งครั้งต่อหนึ่งปีที่เราจะได้ทำบุญกันแบบนี้ในประเพณีชักพระ นอกจากนั้นอย่างที่บอกคนไทยน่ารักจริงๆ เราอยู่กันเป็นชุมชน เราอยู่กันแบบพึ่งพาอาศัยแบบพี่แบบน้อง
ค่ะ
ตลอดทางที่มีการลากพระหรือชักพระไปนี่นะคะ ชาวบ้านก็จะทำอาหารข้าวหวาน คอยเลี้ยงประชาชนที่มาร่วมงาน
ค่ะ
ฟรีก็ถือว่าได้ทำทาน ทำบุญด้วยทำทานด้วยนะคะนี่ค่ะก็จะมีขบวนแห่ที่สวยงามนะคะ นี่คือยุคปัจจุบันแล้วก็มีรถละ สมัยก่อนเขาก็ชักลากไปตามแม่น้ำลำคลองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ใครสนใจอยากจะไปเที่ยวงานดีๆแบบนี้แล้วต้องอนุรักษ์เอาไว้เลยนะคะสำหรับงานประเพณีที่ดีงามของคนไทย ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ปีนี้ สี่ พฤษภาคมให้เบอร์ไว้หน่อย ศูนย์ สาม หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด นะคะ ขอบคุณคุณขวัญเรือนแก้วพิจิตรค่ะ ผู้สื่อข่าวจังหวัดลพบุรีก็นำเอาประเพณีชักพระนะคะ
ค่ะ
กว่าร้อยปีแล้วนำมาฝากพวกเรากันค่ะ
ค่ะ
ดูคนคึกคักนะคะ
น่ารัก
อืมไปเที่ยวงานชักพระเสร็จแล้วก็ไปเยี่ยมเพื่อนด้วย
ค่ะ ลิงอะเหรอ
อ่า
ที่ลพบุรี
เล่นดาว
มีมีเพื่อน
น้องนิวยังเข้าใจเลยดูสิ
มี
น้องนิว
น้องนิวยังเข้าใจเลย
น้องนิวหัวเราะอ่ะ
ข่าวที่ว่าพี่มีเพื่อนเป็นลิงนี่นิวนิวก็รู้เหรอ
รู้อ่ะ ดังไปทั่วประเทศ
นี่ดาว
เอ็มไทยแลนด์เขาก็รู้เหรอ
เขารู้
ดังทั่วโลกจ้ะ
จ้า
แต่พี่ก็ยังชอบนิวอยู่นะ
อ้าว นะแต่พี่ก็ต้องชวนนิวไปแบบอย่าไปสนใจพี่ดาวเลยพี่จะ
อ๋อขอบคุณครับ
อะไรอ่ะ
พานิวไปตากอากาศ
ที่ไหนล่ะครับ
ไปเมืองตากอากาศร้อน
คำว่าตากอากาศเนี่ยโบราณมาก
เขาเขียนมาอย่างนี้จริงๆว่าเมืองเขาเป็นรำลึกเป็นแบบโบราณ
อ๋อเหรอ
หัวหินเขางานจัดงานหัวหินรำลึกนะ
ครับ
แต่บอกก่อน
รำลึก
คะ
นิวไปนิวอาจจะเจอคู่แข่ง
ทำไมอะ
ทำไม
ใคร
คะ
อ่ะ
ล่ะครับ
เพราะถ้าย้อนไปอีกประมาณสิบกว่าปีนี่
เดี๋ยวเจอ
เอ็ม Thailand ก็ เอ็ม Thailand
นั่นน่ะสิ
ต้องเจอคนนี้
ชัยพจน์ใช่ไหมล่ะ
ชัยพจน์
<laughs> เดี๋ยวไปดูรายละเอียดก่อนเนี่ยเพราะว่างานหัวหินรำลึกเนี่ยจะสนุกสนานแล้วมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะไปเที่ยวกับ
มาดูว่าจะเป็นใคร
jaew พาเที่ยวเลยค่ะ งานหัวหินรำลึกค่ะประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ร่วมกับอำเภอหัวหินเขาจะจัดขึ้นสัปดาห์นี้แล้วค่ะ ยี่สิบแปด เมษายนถึง แปด พฤษภาคม ณ บริเวณสวนหลวงสวนหลวงราชินีอำเภอหัวหินนะคะเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันราชาภิเษกสมรส
แล้วเลยนะคะว่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปดเมษายนพุทธศักราช
งานนี้หรือว่างานหน้าปีต่อไป
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม
ทรงพระพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ
หลังจากนั้น
ซึ่งในครานั้นทั้งสองพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานโดยทางรถไฟ
พี่น้องประชาชนก็ได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีกึกก้องไปทั่วทั้งงานค่ะ
ไปยังพระราชวังไกลกังวลเพื่อประทับพักผ่อนพระราชอิริยาบถเป็นเวลา
ไม่ได้ที่จะ
สาม วันและเพื่อคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของความเป็นหัวหินด้วยเป็นเมืองท่องเที่ยว
ท่านผู้ชมคะก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเปิดงานหัวหินรำลึกหรืองาน
เป็นเมืองพักผ่อนตากอากาศชายทะเลที่มีชื่อเสียงระดับโลก และก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาทุกยุคทุกสมัยนะคะ ให้นักท่องเที่ยวนั้นได้ไปสัมผัสกับเสน่ห์และกลิ่นอายความคลาสสิกของเมืองหัวหินกับการแต่งกายย้อนยุค
เออนี่
ค่ะ
อุ้ยเหมาะกับพี่มาก
แหละนี่แหละ
ย้อนยุค
นะย้อนยุค
ย้อนทำไมก็เป็นยุคของพี่อยู่แล้ว
นะ
ไม่ต้องหยอด
หน้าก็ย้อนยุคชุดก็ย้อนยุคมีการแสดงนี่เขาบอกมีประเพณีวัฒนธรรมการละเล่นพื้นบ้านของชาวหัวหินในอดีตด้วยนะคะใครสนใจร่วมสัมผัสบรรยากาศเสน่ห์หัวหินถิ่นมนต์ขลังที่ยังคงตราตรึงใจนักท่องเที่ยวทุกยุคทุกสมัยก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
น่ารัก
ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง หก สอง ห้า หก แต่ว่าวันนี้นอกจากจะนำภาพงานหัวหินรำลึกสวยๆมาให้ดูแล้วเรายังเชิญท่านชายพจน์
ค่ะ
นี่ไ
นี่ไงนี่ไง
มา
งท่านชาย
หล่อ
ค่
พล
มาก
ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ค่ะต้องบอกก่อน
ะ
ะ
เดี๋ยวคิดว่าท่านชัยพจน์จริงๆนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คุณวีระศรีวัฒนตระกูลค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดี
ท่านผู้ว่า
ท่านพ่อ
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
เมือง
สวัสดีครับ
ค่ะบอกแล้วล่ะ
นั่นเองนะคะ
M
ค่ะ
เห็นไหม
Thailand จะต้องมีคู่แข่ง
ใช่ไหม
ให้
น่า
คะ
เจอท่านเจอ
กลัวมากเลยครับท่านผู้ว่า
น่ากลัว
ท่านผู้ว่าเข้าไปรอ
มาเต็มครับ
เห็นไหมคะวันนี้แบบว่ามา
ขนาดนี้
ท่านมาเองเลย
แบบชุดย้อนยุคเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะ
งานเป็นยังไงบ้างคะหัวหินรำลึกปีนี้นี่มีความพิเศษมากกว่าปีก่อนๆยังไงบ้างคะท่านคะ
ค่ะ
ครับปีนี้ตั้งใจจัดให้เป็นพิเศษเลยยิ่งใหญ่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
โดยถือฤกษ์เอาวันที่เป็นมงคลนะฮะวันที่ยี่สิบแปด
ค่ะ
เมษายนตรงกับวันคล้ายวันราชาภิเษกสมรสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ
ค่ะ
พิเศษมากปีนี้มีวันที่ ยี่สิบแปดเนี่ยนะฮะวันเริ่มแรกเนี่ยจะมีการทำบุญตักบาตรพระภิกษุ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหนึ่งรูปนะฮะ
โอ
อุ้ยน่าไปมาก
้
ครับ
ค่ะ
ค่ะเยอะมาก
ประชาชนคาดว่าจะมาร่วมใส่บาตรประมาณ สามหมื่น คนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เพื่อฉลองเมืองหัวหินร้อยหนึ่งปีแล้วก็เฉลิมพระเกียรตินะครับถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงบ่ายเนี่ยพิเศษมากเพราะว่าจะมีขบวนแห่ปีนี้ขบวนแห่เทิดพระเกียรติ
ค่ะ
ขบวนแห่ส่งเสริมการท่องเที่ยวหัวหินขบวนแห่หัวหินรำลึกนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมด ยี่สิบแปด ขบวนนะครับ
โอ้โฮ
ซึ่งจะมีการแต่งกายย้อนยุค
นี่ไงแบบน้องๆนี่
แต่งกายเทิดพระเกียรติ
ค่ะ
ค่ะ
สวยงามมากนะครับ
อันนี้ไม่ใช่ย้อนยุคเป็นสับปะรดนะนี่ย้อนยุคอยู่ตรงนี้สวยงามอร่าม
ค่ะ
ครับพอพอช่วงสี่โมงเย็นเนี่ยนะฮะก็จะมีขบวนแห่
ค่ะ อืม
ค่ะ
แล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งคือช่วงกลางคืนนะครับ
ค่ะ
ประมาณ สิบแปด
ค่ะ
สามสิบ น.เนี่ยจะมีพิธีเปิดซึ่งจะมีการแสดงแสงสีเสียง
ค่ะ
นะฮะ ย้อนรอยประวัติศาสตร์ของเมืองหัวหินนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นไฮไลท์
ค่ะ
แต่ว่าที่เป็นไฮไลท์อีกนะฮะชุดชุดที่เห็นนี่ก็จะเป็นชุดของผู้เข้าประกวด
ค่ะ อ๋อ
นางงามหัวหินนะครับ ปีนี้เราเราเทียบเคียงเป็นการประกวดระดับ ชาตินะฮะรางวัล
อืม
นี่
ชนะเลิศถึง หนึ่งแสน บาท
โอ้โฮ
สวยด้วยอ่ะน้องสวยด้วย
นะครับ
สวยมากเลย
จะผู้เข้าประกวดเนี่ยจะแต่งกายในลักษณะของย้อนย้อนยุคนะครับ
ค่ะ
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 น่ารัก
มหาปริศนากันในงานนี้
ในวันที่ สี่ พฤษภาคมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งวันที่ สี่ พฤษภาคมขออภัยนะเป็นเป็นเรื่องของการลีลาศ
ค่ะ
ค่ะโอ้ยสนุก
ลีลาศย้อนยุค
ย้อน
นะฮะ
จัง
ยุคจริงๆครับพี่
ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ว่ามีคู่ลีลาศยังไง
ก็ <laughs> ยังขาดอยู่ครับ
คือไฮไฮไลท์อยู่ตรงที่ผู้ว่าหล่อนี่แหละ
ยังขาดอยู่นะคะ
ค่ะ
งานสรุปแล้วเนี่ยจัดตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน
ค่ะ
ตั้งแต่ยี่สิบแปด
คะ
เมษายนถึงวันที่
ค่ะ
แปด พฤษภาคม
โอ้โห
ค่ะ
นะครับ
ไปกันได้เลย
ก็ไปกันได้หัวหินแค่
ครับ
ค่ะ
นี้นะคะแหม
ค่ะ
ค่ะ
อะ
วันนี้เวลาเรา
กราบขอบพระคุณนะคะพี่
ไม่พอละ ต้องกราบขอบพระคุณท่าน
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ผู้ว่ามาก
ขอบพระคุณ
มากค่
สวัสดีครับ
มากครับ
นะคะ
ะ ไปกันได้เลยที่หัวหินนะค
นะคะ อ่
ค่ะ
ะ
าค่ะนะคะ
อ่ะน้องนิวขา
ครับผม
ค่ะ
นอกจากจะควงคุณแม่ไปหัวหินแล้ว
ว้าย
จะพาคุณแม่ไปไหนต่อคะ
วาย
ก็จะพาวันนี้ครับ
เป็นคุณแม่ก็ได้
jaew พาเที่ยวครับจะพาไปกันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อชมแสงพระอาทิตย์ก่อนใครนะครับ แล้วก็จะได้ชมลำน้ำโขงนะครับแล้วก็วิถีชีวิตของชุมชนแถวริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับที่
ค่ะ
ค่ะ
อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับผมไปชมกันเลยครับผม
ค่ะ
ครับก็เราใช้เวลาเดินทางจากตัวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับประมาณ สี่สิบ นาทีด้วยระยะทาง หกสิบ กิโลเมตรก็ถึงจุดหมายนะครับคือบ้านกลุ่มตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับผมซึ่งในช่วงนี้นะครับริมบริเวณริมแม่น้ำโขงที่บ้านกลุ่มจะมีความงามที่แปลกตาไปจากเดิมนะครับเนื่องจากระดับน้ำที่ลดลงเป็นอย่างมากนะครับจนกลายเป็นเกาะแก่งน้อยใหญ่อยู่ใจกลางลำน้ำโขงนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมกับความงามที่ธรรมชาติสรรสร้างอย่างไม่ตั้งใจนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับผม
ค่ะ ค่ะ
สวย
สวย
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับตามตำตำนานของคนอุบลราชธานีนะครับ
สวย
ค่ะ
เล่าต่อๆกันว่าในอดีตช่วงฤดูฝนพื้นที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่อยู่อาศัยของเหล่าเทพพญานาคนะครับผม
อ๋อพญานาค
อ๋อเหรอคะ
หรือดินแดนแห่งเมืองพญานาคนั่นเองนะครับตามความเชื่อของชาวบ้านถิ่นอีสานที่ได้นับถือบูชาและกราบไหว้เป็นเทพเจ้าแห่งความศักดิ์สิทธิ์สูงสุด
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นนักท่องเที่ยวนะครับที่ได้ลงมาสัมผัสดินแดนแห่งนี้ถือเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับจะมีความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตนะครับทั้งความสุขความร่ำรวยความอบอุ่นและพลังอำนาจแห่งการดำเนินชีวิตที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับฟังแล้วน่าไปมากเลยนะครับ
อืม อืม ค่ะ น่าไปมาก
ไปรับแสงพระอาทิตย์
ใช่ครับผม
มีความหมายดีๆ
เป็นสิริมงคล
แล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้นะครับจากนั้นท่านผู้ชมนะครับ
ใช่
สวยเนี่ย
สามารถจับจองห้องพักและหาเวลาพักผ่อนที่อำเภอโขงเจียมสักหนึ่งคืนครับผมเพื่อรับแสงตะวันแรกก่อนใครในสยามที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะ
สำหรับผาชนะใดนะครับเป็นหน้าผาสูงติดชายแดนไทยลาวอยู่ทางทิศตะวันออกสุดของประเทศไทยซึ่งจะเป็นจุดที่เห็นตะวันขึ้นเป็นจุดแรกของ
ค่ะ
โอ้โฮสวย
ค่ะ
ประเทศไทย
มากอะ
อ่
เพราะเรา
ซึ่งในการ
า
ได้ยินมา
รายงานข่าวนะครับที่เราจะ
ใช่
ค่ะ
ใช่
ได้ยินกันทุกเช้านะครับว่า
ใช่ใช่
เออกรมอุตุไง
เออตะวันขึ้นที่ผาชนะได้ใช่
ภาชนะใด
ค่ะ
ครับ
อืม
ได้เอาเป็นจุดรายงานดวงอาทิตย์ขึ้นเป็นแห่งแรกของประเทศนะครับ และ ท่านผู้ชมนะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณอภิสิทธิ์เสมอภาคด้วยนะครับที่ได้ถ่ายภาพแล้วก็นำข้อมูลดีๆเหล่านี้มาให้พวกเรานะครับผมขอบคุณมาก
ค่ะ ค่ะ
ค่
ครับ
โอ้
ค่ะโอ้โ
ะโอ้โห
น่ารัก
ฮ
อ่อนน้อมถ่อมตนมาก
น่ารัก
มียกมือไหว้คุณอภิสิทธิ์เสมอภาค
น่ารักจริงๆ
ครับ
อ้าวพี่
เลย
นี่พวกเธอนี่รายงานจะไม่เคยยกมือ
พี่อภิสิทธิ์ก็ดีค่ะ
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าไงครับ
ไหว้ขอบคุณพี่อภิสิทธิ์
ขอบคุณนะคะพี่อภิสิทธิ์ขอบคุณ
อ๋อถูกค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวพี่ๆต้องออกภาคสนามเองไปทำ
ค่ะ
เออขอบคุณพี่วันชัยเทียมสมบูรณ์
รีเสิร์ชเอง
ไหว้ท่านซ้าไหว้ท่านด้วย
ผู้สื่อข่าวจังหวัดประจวบประจวบด้วยนะคะที่เอาเรื่องหัวหินมาให้อะค่ะ
ไม่ไม่รู้สึกอะไรรู้ไหมพี่ปอ
เออ
รู้สึกภูมิใจมาก
ค่ะ
เพราะว่าครั้งแรกจำได้ที่น้อง M Thailand เข้าคลาสเนี่ยเราจะบอกน้องเขาว่าเจอใครหรือว่าอะไรใครเนี่ยช่วยยกมือไหว้ด้วย
ให้ยกมือไหว้
น้องนิวเนี่ย
น่ารัก
มารยาทดีนะ
มาไหว้ถึงโต๊ะแต่งหน้า
น่ารัก
มารยาทดีมาก
น่ารัก
น่ารักน่ารักก็เป็นแบบ
หล่อด้วย
ค่ะ
มารยาทไทยๆ
เออ
จ้า
แหม
ค่ะ
อ่ะ
เห็นแบบนี้แล้วเนี่ย ต้องพาไปทานของอร่อยๆแล้วล่ะ
ค่
ค่ะ
นะ
ะ
กำลังหิวเลยครับตอนเวลาอย่างนี้ตอนเช้า
ค่ะ
<laughs> ได้เลยนะคะ แต่วันนี้ต้องบอกว่าทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวธรรมดานะคะก๋วยเตี๋ยวที่บอกว่าเส้นมากมายก่ายกองคุณจะเลือกเส้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ที่นี่มีให้หมดเลยนะคะ อะไรมันจะเยอะขนาดนั้นเขาบอกว่าชื่อร้านนี่ชื่อร้านพันเส้นนะคะคุณ
โอ้โฮ
โอ้โห มันจะเป็นยังไงติดตาม jaew พากินค่ะ
ค่ะ
ครับผม
น้องนิวชอบทานก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า ถ้าชอบต้องไปด้วยกันกับร้านนี้ค่ะ
ชอบครับ
ร้านนี้ชื่อว่าร้านพันเส้นค่ะ เป็นร้านที่มีความหลากหลายของเส้นให้เลือกนะคะ โดยเจ้าของร้านคือคุณจิรัตน์วัฒนภัทรเศรษฐ์หรือว่าคุณเมย์เนี่ยเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็เลยรวมหุ้นกับเพื่อนๆนะคะ
อืม
แล้วก็เอาความชอบของตัวเองกับเพื่อนๆเนี่ยมาประยุกต์ ก็เลยกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวที่มันแตกต่างจากร้านอื่นนะคะ
ครับ
คือไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวแบบเดิมๆเลยนะคะ และบรรยากาศของร้านต้องบอกว่าสวยด้วยอ่านี่คือไฮไลท์ค่ะ ก็คือว่าเส้นเยอะจริงๆเส้นเล็ก
เลือกไม่ถูกเลย
ก็มีนะน้องนิวเส้นใหญ่ก็มีเส้นหมี่ก็มีบะหมี่ไข่แบนบะหมี่ไข่กลมบะหมี่หยกเกี๊ยมอีมาม่าวุ้นเส้นเกี๊ยวกรอบ
ฮะ โอ้โ
โอ้โฮ เยอะ
โอ้โ
ห
มากอะ
ห
หายใจทางเหงือกเลยทีเดียว <laughs> พูดเส้น
เยอะมาก ถ้าน้องนิวทานหมดน้องนิวอาจจะแบบอ้วนก็ได้ยังไม่หมดนะคะ
ครับ
ค่ะ
เส้นนอกอย่างพวกเอ่อเฟตตูชินี่ฟูชิลี่หรือสปาเกตตี้ก็มีให้เลือกคุณสามารถที่จะเอามา
โอ้โห
mix and match ได้ด้วยนะคะ นอกจากเส้นแล้วก็มีท็อปปิ้งให้เลือกด้วยค่ะ เลือกได้เลยหนึ่งชามคุณจะใส่อะไร ใส่หมูใส่อะไรก็แล้วแต่หมู
เฟตตูชินี่ตกตับไม่งอก
อะไรอะไรอะไรอย่างนั้นอย่างนั้นก็ได้นะพี่ พี่สามารถทำได้สามารถทำได้
ตกตับไม่อะไร ไม่งอกด้วย
ไม่เอา
เอออะไรอย่างนี้
เนอะเก๋เนอะ
ค่ะ
เออกระดูกหมูอบน้ำผึ้งหมูย่างอบน้ำผึ้งหมูกรอบหมูสับหมูก้อนหมูสับ
โอ้โห
สารพัด
วุ้นเส้นโอ้โหเยอะเยอะจริงๆเยอะจริงๆนะคะหรือก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็จะมีทั้งแบบแห้งแบบน้ำถ้าแบบน้ำเนี่ยเขาบอกว่าเครื่องปรุงก็จะมีมากกว่า
ค่ะ
ยี่สิบ ชนิดอีก
โอ้โห
คุณต้องคิดนิดนึงนะมาร้านเนี้ย
ฮะ
คือมันเยอะมากอ่ะส่วนแบบแห้งก็เลือกได้ตามต้องการแต่ว่าที่เด็ดๆเนี่ยที่น้องแนนกับคุณชัญญาไปชิมแล้ว
ค่ะ
ครับ
บอกเราก็คือว่าพริกน้ำส้มเพราะว่าเป็นพริกน้ำส้มที่เขาตำเอง
อ๋อ
อ่าแล้วใช้น้ำส้มสายชูหมักอย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยแล้วก็แบบอร่อยมากๆและช่วยเพิ่มรสชาติให้กับก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะ
ค่ะ
นอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวอยากให้ลองอันนี้
ค่ะ
หมูปิ้งนมสดคือเขาบอกว่าเอาหมูนี่ไปหมักกับนมสดซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ามันทำให้หมูนุ่มอ่
อ๋อ ฮะ จะนุ่มใช่ครับ
ค่ะ
านี่นะ
นิวชอบมากเลยครับหมูปิ้งนมสด
ชอบมากเลยใช่ไหมเขาบอกเลยว่าที่เนี่ยต้องทานอร่อยมากๆแล้วเมื่อสักครู่คงเห็นนะหมูกรอบซีอิ๊วหวานเกี๊ยวกรอบหมูเด้งก็อร่อยมากๆหรือถ้าคุณแบบรีบไปน้องนิวรีบแต่ต้องไปถ่ายแบบต่อนะคะเขามีเมนูจานด่วนก็คือข้าวหน้าไก่หรือว่าขนมจีนแกงเขียวหวานไก่โบราณเอาไว้ด้วย
ครับ ครับ
อะไรจะน่ากินอย่างนี้
นะคะ อ่าเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าทานก๋วยเตี๋ยวอาจจะคิดเยอะไงอุ้ยต้องเอาไอ้นี่ใส่เดี๋ยวมันไม่ทัน
อืม
เยอะ
เวลา
ค่ะ
เยอะมาก
มันมีจานด่วนมันเยอะมาก
ครับ
หรือเมนูที่บอกว่ายอดฮิตของที่นี่ก็คือมาม่าหมูสับต้มยำ
อ่า
แห้งนะคะหรือว่าสปาเกตตี้แห้งหมูกรอบด้วยค่ะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ช่วงเย็นนะคะไม่ใช่มีแค่ก๋วยเตี๋ยวอะค่ะก็จะมีแบบอาหารมากมายหรือว่าที่เมนูแนะนำก็คือทอดมันปลากายไข่ต้ม
ค่ะ
ทอดมันปลากายไข่ต้มนะคะคุณเออกรอบนอกนุ่มในหรือว่าหมูตุ๋นซุปเปอร์ก็ชอบสำหรับคนที่ชอบทานอะไรแซ่บๆก็ได้
ครับ
อืม
เยอะไหมล่ะคะคุณคะ
เยอะมากค่ะ
เยอะมากจริงๆฮะ
เออเพราะฉะนั้นนิวต้องไปกับพี่ทั้งเช้ากลางวันเย็นเลยค่ะอยู่ที่ร้านนี้แหละ
ได้ครับเราจะเอาเต็นท์เอาเสื่อไปปูนอน
อุ้ยตาย
อย่างนั้นเลยค่ะคุณน้องค่ะได้
กินกันเลยทีเดียวครับ
นิว
ได้ทุกมื้อ
งั้นเลยเหรอ
ผูกขาดน้อง
เรื่องกินนิวสู้เต็มที่ครับผม
เดี๋ยวเต็มที่
เสือปูนอนรอ
ครับ
ใช่บางทีวันหนึ่งอาจจะทานไม่หมดด้วยซ้ำถูก
กิน จ้า
ค่ะ
ไหมคะอ้าวใครอยากจะไปร้านนี้ชื่อว่าร้านพันเส้นซอยอารีนะคะร้านเปิดทุกวัน สิบโมงครึ่งจนถึง สามทุ่มค่ะสอบถามรายละเอียดได้เลยที่
ค่ะ
ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก หก หนึ่งพัน ศูนย์ แปดหก
ค่ะ
ศูนย์ หก หก หนึ่งพัน ค่ะ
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 ครับ
ง่ายนะคะ
อ้าวส่วนช่วงหน้านะคะ
จ้า
พารวยวันนี้รวยแน่ๆค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องของทุเรียนที่ไร้กลิ่นไม่มีกลิ่นนะคะทำไมถึงเป็นแบบนั้นทำไมถึงรวยเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามคำตอบกันในช่วง jaew พารวยค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
เจ้าพารวยวันนี้พาคุณผู้ชมมาดูทุเรียนไร้กลิ่นนะคะเพราะว่าเป็นทุเรียนที่ทำจากริบบิ้นนั่นเองค่ะเป็นผลงานของคุณลุงอารมณ์ดีนะคะเราไปติดตามกันได้ในช่วง jaew พารวยค่ะ ทุเรียนที่เห็นนี้นะคะเป็นผลงานของคุณลุงบทศรีสมัยค่ะชาวชุมชนหมู่บ้านสุขสุวรรณถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่งเขตพระโขนงนะคะโดยคุณลุงบอกว่าผลงานชิ้นนี้นะคะคิดทำขึ้นเนื่องจากว่ามีลูกค้ารายหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายทุเรียนรายใหญ่อยากได้ของโชว์หน้าร้านที่ไม่เหมือนใครค่ะจึงได้สร้างจุดขายนะคะจุดสนใจให้กับลูกค้าคุณลุงก็ลองใช้ฝีมือการประดิษฐ์ในวัยหนุ่มคิดทำทุเรียนริบบิ้นนี้ขึ้นมาจนกลายเป็นสินค้าตัวใหม่ที่ปรากฏว่ามีออเดอร์เข้ามาตลอดทั้งเดือนผลงานชิ้นนี้คุณลุงตั้งชื่อว่าทุเรียนริบบิ้นค่ะโดยการใช้ไม้ไผ่มาขึ้นโครงนะคะให้มีลักษณะเป็นทรงกลมรีคล้ายลูกทุเรียนใช้ไม้เนื้อแข็งเป็นแกนกลางจากนั้นก็นำริบบิ้นนะคะมาจับจีบด้วยความประณีตนะคะด้วยฝีมือของคุณลุงที่เป็นนักประดิษฐ์จริงๆนะคะและผลงานนี้ต้องบอกว่ายากแก่การเลียนแบบเพราะว่าทำออกมาแล้วก็ให้ความรู้สึกแปลกตามีความคล้ายคลึงกับของจริงนะคะเป็นอย่างมากเลยทุเรียนขนาดใหญ่คุณลุงตั้งราคาขายไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อย บาทส่วนทุเรียนขนาดเล็กราคาประมาณ แปดสิบ บาทปัจจุบันนะคะคุณลุงบทเนี่ยยินดีสอนเทคนิคดังกล่าวนี้ให้กับผู้ที่สนใจอยากจะไปสร้างงานสร้างอาชีพด้วยหรือต้องการสั่งซื้อนะคะทุเรียนริบบิ้นฝีมือคุณลุงก็สามารถสอบถามได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง สาม เก้า แปด สี่ สี่ ห้า ศูนย์ นะคะ ศูนย์ สอง สาม เก้า แปด สี่ สี่ ห้า ศูนย์ และนี่คือผลงานของคุณลุงบทนะคะเป็นชายหนุ่มนะคะหนุ่มน้อยวัย เจ็ดสิบสี่ ปีนั่นเองค่ะ
ยังหนุ่มอยู่
ค่ะ
ยังอยู่
ครับยังหนุ่มอยู่
หนุ่มอยู่ที่ใจนะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
น่ารักดีอันนี้เดี๋ยวพี่ดาวจะขอเพราะว่าจะไปแขวนหน้ารถนะ
นี่ครับ <laughs> เกรงว่าจะขับรถไม่ได้นะ
เออเหมาะเหมาะเหมาะค่ะพี่ดาว
ไม่แต่เราคิดว่าถ้าต่อยอดข้างในใส่เป็นเครื่องหอมเป็น
อ่า
อะไร
เป็น
ใช่
ครับผม
อย่างงี
ค่ะ
ใช่
้
อโรมาอะไรเงี้ยนะน่า
ค่ะ
จะดีมากเลย
จะได้นะคะ
อ่ะพรุ่งนี้ไปไหนดีน้องดาว
น่ารัก วันนี้พาไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
ค่ะ
จ้า
พรุ่งนี้ค่ะเราพาไปดูพระอาทิตย์ตกวันนี้ไปผาชนะใดพรุ่งนี้ไปดูพระอาทิตย์ตกสวยๆที่พัทยา
ค่ะ ว้าว
โรแมนติกมาก
อุ๊ย
ค่ะ
นะคะแล้วก็ตีรถจากอุบลมาดูพระอาทิตย์ตกที่พัทยา
ร้านนี้เราชอบ
ได้เลยได้เลย
ก็ได้
ก็ได้ใช่ไหม
เออ
เมืองไทยมันสวยทุกที่
ไม่แต่เราเปลี่ยนคนวันนี้วันนี้น้องนิวพาไป
กลัวจะสลบซะก่อน
ครับ
ดูพระอาทิตย์ขึ้นพรุ่งนี้จะเป็นใคร
พรุ่งนี้ใครมา
จะเป็นน้องไม้นะครับ
ค่ะ
ไม
ค่ะ
เอ็มไทยแลนด์ของเรานั่นเองนะครับ
้
ค่
ผม
ค่ะพ่อหนุ่ม
ะ
หนุ่มหน้ามนต์คนน่ารักครับผม
เอ็มไทยแลนด์ เนี่ย
เขามีคอนเซปต์กันครับคราว
อันนี้ หนุ่มเจ้าสำอาง
ใช่ครับผมเป็นหนุ่มเจ้าสำอาง
นะคะ
ครับผม
พรุ่งนี้เป็นคิวของน้องไม้กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอาวันนี้ต้องขอบคุณทุก
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ให้กำลังใจน้องนิวด้วย
ครับผมขอบคุณมากครับ เอส เอ็มเอสที่ให้กำลังใจ
อายกมือไหว้โอ้
ครับ
ยค่ะเสื้อผ้าค่ะจาก Deep All Shallow Norita เครื่องประดับ
ค่ะ
ซี ทู by ชูชัยแล้วก็เสื้อผ้าของน้องนิวนะคะเอ่อ ไฟว์ ซี เอ็ม ค่ะ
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 ครับ
นิโคเลตด้วยนิโคเลตด้วย
ลากันไป
ค่ะ
อ่านะคะลาไปพร้อมกันเลยนะคะ
ครับผม
วันนี้พวกเรา
jaew
แจ๋ว
jaew ลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะ
ครับ